คือมันมีปัญหาเรื่องนี้
Mass ที่สุดเลยคือเจ้าของไม่รู้ว่าโดนเซ็นสัญญาปิด
mass ตอนติดต่อมาเขาบอกเขามีลูกค้าที่สนใจ
อืม
อยากซื้อเลยโดย story
โคตร mass
เขามีลูกค้าสนใจ
โคตร mass
แล้วเขาก็เอาสัญญามาให้เซ็น
อ๋
โดยเขาบอกว่าถ้าไม่เซ็นอ่ะเขาพาลูกค้าเขามาไม่ได้
อ
สรุปไม่มีลูกค้า cancel ระหว่างทาง แล้วระหว่างทางก็ไม่มีลูกค้ามาดูอีกเลย สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการดราม่าอสังหาครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องอะไรที่มันเป็นประเด็นที่เป็นดราม่าในวงการอสังหาเนาะซึ่งเอาวันนี้อยู่กับตนเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับตน
ครับผมสวัสดีครับ
เรื่องวันนี้พี่ว่า mass มาก
อืม
ที่จะคุยกันแล้วก็เป็น topic ที่ว่าเป็น topic ที่เป็นปัญหามานานและเป็น top หนึ่งใน topic ที่ทำให้ คนอะไม่ชอบนายหน้า ที่ใช้คำนี้เลย
เออใช่
นี่เป็น topic ที่ทำหนึ่งในคน
ได้ยินบ่อยที่สุดจาก
ไม่ชอบเลย
owner
คือเรื่องของปัญหาของสัญญาปิดแบบผิดๆปัญหาสัญญาปิดแบบผิดๆต้องใช้คำนี้เลยนะครับตอนนั้นพี่ถามงี้สัญญาปิดเนี่ยจริงๆจำเป็นไหม
อืม อืมใช่ ผมว่าไม่จำเป็นเอาความเป็นจริงเลยนะ
อ่า
ไม่ได้จำเป็นจะต้องเซ็นสัญญาปิดทุกๆการขายบ้านแต่ว่า
อ่า
จะจำเป็นก็ต่อเมื่อ เซลล์คนนั้นคือคนที่ potential จริงๆ
โอเคเข้าใจใช่คิดเหมือนกันเพราะพี่ก็รู้สึกว่าคือขนาดพี่ทำ
อืม ใช่
ขนาดเราทำนายหน้าเองอะ
อืม
เรายังรู้สึกว่าตัวเรายังไม่ค่อยชอบสัญญาปิดเท่าไหร่เลย
ใช่
แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องพยายามเซ็นสัญญาปิดกับลูกค้าเราทุกคนอะเพราะเรารู้สึกว่า
อืม
ไม่รู้นะมุมพี่รู้สึกว่า มันไม่แฟร์ถ้าเราไม่ได้มั่นใจและมี potential ในการขายเขาได้จริงๆในมุมพี่สัญญาปิดโอเคเพื่ออธิบายให้ทางบ้านฟังกันคร่าวๆเนอะมันก็คือไอ้สัญญาที่
อ่าใช่
ล็อกไว้ ผมต้องขายกับพี่เท่านั้นนะ
อ่าใช่
1 ปีเป็นอย่างต่ำห้ามขายกับคนอื่นถ้าไปขายคนอื่นเนี่ยโดนปรับหรือ
อืม อืม
คนอื่นถ้าจะขายได้ก็ต้องมาผ่านเราก่อนอยู่ดี
อืม
ถูกไหม
ใช่
อ่ะซึ่งอย่างเงี้ย มันคืออย่างงี้ปัญหาพี่ว่านะมันคือ ไม่รู้เรารู้เรื่องไหมมันถูกสอนกันมานานแล้ว องค์การนายหน้าบ้านเราเนี่ยมันถูกสอนกันมานานแล้วว่าจะขายให้ใครต้องเซ็นสัญญาก่อนถึงจะขายให้
ว่า ใช่
รู้สึกไงกับเรื่องนี้ถ้าในมุมพี่นะพี่รู้สึกแบบ มันก็ใช่แหละเพราะว่าเขาสอนว่าจะขายให้ใครเนี่ยต้องเซ็นสัญญาก่อนนะไม่งั้นอ่ะเราจะทำงานฟรี คือพอเราได้ยินประโยคนี้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแต่เราจะทำงานถ้าเราคิดก่อนว่าเรากลัวทำงานฟรีแปลว่ายูไม่มั่นใจใน potential การขายของตัวเองดิ
อืม
ถูกปะ
ใช่ใช่
แล้วประเด็นคือก่อนจะไปคิดว่ากลัวเราเองทำงานฟรีอ่ะพี่รู้สึกว่า ต้องมั่นใจก่อนประเด็นคือสิ่งนี้ถูกสอนใน
อืม
บางทีคอร์สนายหน้าเริ่มต้น
อืม
บางคนไม่ได้สังกัดบริษัทยังไม่มีทีมเพิ่งเข้าใจคำว่านายหน้าแล้วไปเซ็นสัญญาปิด
อืม
แล้วมันจะรับผิดชอบการขายเขาได้ไงวะ
ใช่
มุมพี่นะอะโตนว่าไง
จริงๆถ้าถามมุมเนี้ยรู้สึกว่าถ้าคิดเริ่มคิดแบบนั้นอ่ะก็ดูรู้แล้วว่าอยู่ในวงการนายหน้าได้ไม่ยืนยาวแน่นอนเพราะเดี๋ยวมันจะเจอว่า
โอเค
หลายคน owner หลายคนจะเริ่มบอกต่อกันว่า
อ่า
คนเนี้ย
ใช่
ดีหรือไม่ดีต้องบอกว่าเรื่องการบอกต่อนี่สำคัญมากเพราะฉะนั้น
ใช่ เออโอ้โห
ถ้าเริ่มทำอะไรไว้วันนี้เนาะเริ่มทำสัญญาปิดหรือว่าแบบเขาเรียกแค่คิดก่อนว่าเราอยากได้ผลประโยชน์อะไรอะไรเงี้ยมันจะยังไม่ได้เป็นภายในปี2ปีหรอกแต่มันจะเริ่มไปเรื่อยๆสุดท้ายเราจะอยู่ไม่ได้
เออ อ่าอ่า โหแล้วยิ่งเอาจริงยุคนี้เร็วเพราะเอาจริงอะยุคนี้พอยุคออนไลน์อะสมมุติเราจะเห็นอยู่บางทีบางบริษัทหรือว่าบางทีมที่แบบ ทำชื่อเสียไว้อะ
อืม
บางผมเคยเจอกับตัวที่แบบว่าเจ้าของบ้านส่งมาแบนเลยอะว่าแบบ
อืม
ถ้าจากบริษัทเนี้ยบล็อกเขาไปเลยเขาแบบขอไม่ยุ่งเกี่ยวอีกตลอดไปแล้วก็บางคนโดนไล่ฟ้องโดนอะไรอย่างนี้เยอะเลยคือโลกยุคนี้มันเร็วมันเลยทำให้ถ้าเกิดเวลาทำอะไรพลาดขึ้นมาหรือถ้าไม่รับผิดชอบจริงๆเนี่ยอยู่ยากในวงการ
อืม อืม ใช่ซึ่งวันนี้ที่เราจะคุยกันนะมันเป็นเรียกว่าพอมันเริ่มมีคนคิดแบบนี้แล้วกัน
เนาะ อ่า อ่าอ่า
มันเลยกลายเป็นว่า ทุกๆ action ที่เขาจะเลือกที่จะทำกับเจ้าของบ้านเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่
เออ
เขาจำเป็นที่ต้องทำเพื่อให้ protect ผลประโยชน์ฝั่งตัวเอง
เออ เออ
ซึ่งวันนี้เรื่องที่เราจะเล่าคือ
คือมันมีปัญหาเรื่องนี้
mass ที่สุดเลยคือเจ้าของไม่รู้ว่าโดนเซ็นสัญญาปิด
แมส เออคือ เออโอเคถ้าฟังนี้เขาก็อาจจะมีคำถามเฮ้ยเราไม่รู้ได้เซ็นลงไปได้ไงไม่ได้อ่านหรออ่ะ
ใช่
คือมันมี story ของมันเนาะอ่ะอย่างวันนี้จริงๆพี่มีเรื่องแบบเรื่องนี้เลยที่เพิ่งเจอกับลูกทีมตัวเอง
ใช่ อืม
คือ ก็จะมีบ้านหลังหนึ่งที่เขาก็มาฝากให้เราดูแลให้อะไรเงี้ยเขาก็โอเคขายให้ไอ้ลูกทีมเราเนี่ยก็ทำการแนะนำราคาทำการบ้านเรียบร้อยอะคุยกันเรียบร้อยว่าเป้าหมายการขายเขาตรงนี้นะเขาอยากขายได้ภายในเวลาเท่านี้โอเค
อืม อืม
น้องเราก็ดูอะไรเรียบร้อยโอเคงั้นปรับราคาเท่านี้เดี๋ยวไปเคลียร์กับ marketing ให้ทำ ad ให้เท่านี้น่าจะโอเค มันก็โอเคทำการตลาดไปก็มีพาลูกค้าไปดูบ้างอยู่ตลอดอะไรแบบนี้เนาะ
ซึ่งอันนี้คือสัญญาเปิดหรือปิด
เปิดดิก็คือทีมเราเปิดอยู่เพราะว่า
อ่า โอเค
เอาจริงสัญญาปิดเนี่ยของบริษัทเราไม่ได้เน้นแล้วก็อาจจะค่อนข้างแบบอาจจะค่อนข้างซีเรียสนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่ ซีเรียสนิดนึง เออซีเรียสจริง
ก็ขายให้ปกติแต่ consult แล้วก็ทำการแนะนำเจ้าของให้ก่อนว่าเขาด้วยไทม์ไลน์ที่เขาซีเรียสก็อ่ะ
อืม
งั้นเขาต้องทำยังไงก็ถึงจะขายได้เนาะเราก็ให้คำแนะนำเรียบร้อยเผอิญกลายเป็นว่าอยู่ดีๆไอ้น้องคนนี้เจ้าของก็โทรกลับมาบอกว่าเอ้ย
อ่าโอเค
โทษทีพอดีพี่อ่ะ วันก่อนมี agent เข้ามาหาพี่ แล้วพี่ดันไปเผลอไปเซ็นสัญญากับเขา
เอา
พี่ไม่เคลียร์มันก็แบบเฮ้ย
อืม
เอาเหรอพี่แล้วเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยมันก็บอกว่าคนเนี้ยคือเขาตอนติดต่อมาเขาบอกเขามีลูกค้าที่สนใจ
อืม
อยากซื้อเลยโดย story
โคตร mass
เขามีลูกค้าสนใจ
โคตร mass
potential มากอยากซื้อเลยเขาก็เลยติดต่อเข้ามาบอกเฮ้ยงั้นขอเข้ามาถ่ายรูปบ้านหน่อยเดี๋ยวจะรีบส่งให้ลูกค้าเขา
อืม อืม
แล้วจะได้แบบทำการซื้อขายต่อ
อืม
เจ้าของก็คนอยากรีบขายบ้านก็ตื่นเต้นดิโอ้โห
อ่า ลูกค้าคือปลายทางอ่ะ
ตื่นเต้น เออมาแล้วไปทางแล้วบอกสเปคมาตื่นเต้นเลยก็ไปโอเคมาเจอกันเสร็จปั๊บ
อืม
คนเนี้ยระหว่างที่ทีมงานเขาดูนี่ก็คุยนู่นนี่แล้วเขาก็เอาสัญญามาให้เซ็น มาให้เจ้าของบ้านเว้ย
อ่า
โดยเขาบอกว่าถ้าไม่เซ็นอ่ะเขาเอาให้เขาพาลูกค้าเขามาไม่ได้
เชียมัน
เขาบอกว่าถ้าไม่เซ็นเขาพาลูกค้ามาไม่ได้
โอเค
และหน้างานอยู่ตรงนั้นแล้วเจ้าของก็ต้องเซ็นแล้วก็ถามสัญญาอะไรเขาบอกก็สัญญาแต่งตั้งนายหน้าเฉย
แล้วเขาไม่มีคำถามเหรอเขามีคำถามไหม
เขาก็ถามเนี่ยว่าแบบเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยอ้าวแล้วพี่อ่ะพอดีพี่ติดต่อกับนายหน้าคนอื่นอยู่แล้วด้วยแล้วก็แบบพาลูกค้ามาดูตลอดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพี่ต้องขายผ่านยูคนเดียวไหม
อืม
หรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงแบ่งกันได้
อืม
เขาใช้คำนี้เดี๋ยวยังไงแบ่งกันได้อ่ะเจ้าของก็ไม่ได้ห่วงอะไรแล้วก็ไม่รู้
อืมอืม
แล้วเขาก็เซ็นสัญญาไปเรียบร้อยไม่พอตอนก่อนจะเซ็นมีบอกด้วยหุ้ยตั้งราคาแค่นี้เองเหรอจำได้ว่าน่าจะ9.3
อืม
ล้านมั้ง
ซึ่งความเป็นจริงแล้ว
ก็
ราคานั้นเป็นไง
ราคาที่เป็น value จริงๆจะซื้อขายกันได้อยู่ช่วง9ล้านบวกลบอันนี้ถือว่าราคาโอเค
อ่า
not bad 9ล้านถึง9ล้าน5ไม่เกินนี้
โอเค
เอเจคนนี้บอกว่าหุ้ยแค่นี้เองเหรอเดี๋ยวผมไปขายให้10ล้าน เดี๋ยวผมไปขายให้10ล้านเดี๋ยวผมไปขายให้10ล้านเนี่ยแล้วเดี๋ยวทำสัญญากับผมเดี๋ยวผมไปขายให้10ล้าน
เดี๋ยวนะ เออเขาทำอย่างนั้นเพราะอะไรนะพี่
คืออย่างนี้คือพี่ไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้แบบเนี้ยคือแต่เขาพยายามเข้าใจในมุมหลายคนที่บางทีอยากได้สัญญาปิดเพราะในมุมว่าอยากจะโชว์ศักยภาพว่าเราขายได้แพงเว้ย
อ๋อมันจะไปตอบเสียงในหัวเจ้าของไงเพราะว่าเจ้าของทุกคนก็ต้องรู้สึกว่าเออกูก็อยากขายได้ราคาสูง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า เออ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 
คนนี้พอพูดอ๋อขายได้ในราคาที่สูงกว่าที่ตั้งไว้แน่ๆ
เออ เออเออ
คนนี้น่าจะเก่งนะ
เออแล้วก็ปรับราคาขึ้นไปเท่านั้นเนี่ย
เชี่ย
ราคานั้นพี่ไป cancel เลยเดี๋ยวผมขายราคานี้ให้
เท่ากับว่า
owner เขาไม่รู้เขาก็เชื่อเขาก็อ่ะโอเคอุ้ยดีตามนี้เขาก็เลยเซ็นสัญญาไป ผ่านมาที่เขาโทรมาหา บริษัทเราเนี่ยเพราะเขาบอกว่าเขาก็ถามเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
เพราะไอ้น้องในทีมเราเนี่ยก็พาลูกค้าไปดูอยู่ตลอดก็บอกเอ้ยพี่เดี๋ยวจะมีลูกค้าไปดูนู่นนี่แต่เขาก็มาบอกว่าเอ้ยเซ็นสัญญาไปนะ
อืม อืม อืม
แล้วเขาก็บ่นให้ฟังว่าเออเนี่ย
อืม
เล่าให้ฟังว่าเรื่องเป็นแบบเนี้ยแล้วหลังจากปรับราคาขึ้นไปอ่ะไม่มีลูกค้าอีกเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
มันไม่มีอีกเลยไม่พอเขาบอกว่า
อืม
วันนั้นที่ฝั่งนั้นบอกว่ามีลูกค้าเซ็นสัญญาก่อนแล้วเดี๋ยวจะพามาดู
อ่า
สรุปไม่มีเขาก็บอกว่า cancel <laughs> ลูกค้า cancel ระหว่างทางแล้วระหว่างทางก็ไม่มีลูกค้ามาดูอีกเลย
อืม
กลายเป็นว่าตัวเขาเนี่ย ก็ค่อนข้างเสียโอกาสแล้วเพราะคราวนี้พอเขาเซ็นสัญญาไปแล้ว
อืม
ทางเราพอจะขายให้เนี่ยก็ถ้าตามมารยาทจริงๆเราก็ต้อง contact กับเขาถูก
เอเจนต์ใช่
แล้วกลายเป็นว่า contact ยากมาก ยากมากใช้คำว่ายากมากยากถึงขั้นที่ว่าตัวเจ้าของบ้านเองก็ contact ยากหลังจากที่
อ๋อไม่ใช่แค่เรา
ไม่ใช่แค่เราตัวเจ้าของบ้านเองก็
อ๋อ
contact ยากแล้วก็กลายเป็นว่ากุญแจฝากไว้บางทีก็นัดไม่ได้บางทีก็อะไรจนตัวเจ้าของบ้านเองเนี่ยที่เขาอยู่ไกลพอสมควรน่ะคือเขาย้ายออกไปแล้วแล้วเขาไปอยู่กับแม่
อืม
ไกลพอสมควรถึงขั้นที่ว่าเขาต้องคอยแบบเที่ยวรถเที่ยวไปเที่ยวมาเดินทางครั้งละเกือบชั่วโมง
โอเค
ก็ยังต้องลำบากมาจัดการมาอะไรทุกอย่างแล้วก็ติดต่อยากติดต่อไม่ค่อยได้ไม่พอ ไอ้ที่ติดต่อไม่ได้ที่บอกว่าคอยมาเปิดบ้านเนี่ยลูกค้าเราด้วยนะลูกค้าที่มาจากเราหรือมาจากคนอื่นไม่ได้มาจากเอเจนต์เจ้านั้นและเอเจนต์เจ้านั้นก็คือที่บอกตอนแรกมีลูกค้าไม่มี
อืม หาย
แล้วก็หายไปเลยแถมราคาก็พอไปปรับให้เขาคือเขาก็เชื่ออยู่ช่วงหนึ่งกลายเป็นว่าพอปรับราคาขึ้น over ลูกค้าก็หายไปช่วงหนึ่งจริงๆ
อืม
แล้วคราวเนี้ยด้วยไทม์ไลน์ที่เขาเคยคุยกันมาตั้งแต่แรกอะเวลาเหลือน้อยแล้ว เวลาเหลือน้อยแล้วอย่างนี้เลยเว้ยซึ่งพี่รู้สึกว่า
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยมันก็เป็นที่บอกมันเป็นเรื่องเพราะว่าถ้าเจ้าของบ้านเจอใครที่มาขอเซ็นสัญญาปิดโดย มาบอกแบบเนี้ยแบบอุ้ยเดี๋ยวผมขายให้พี่ได้ราคาดีแน่นอนคือดีไม่ดีเนี่ยเอา fact มาดู เอาจริงนะอสังหาริมทรัพย์เนี่ยยิ่งในโลกยุคออนไลน์สำหรับพี่รู้สึก คุยที่ fact ราคาตลาดเป็นยังไงคู่แข่งเป็นยังไง
อืม อืม
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
type บ้านแข่งกันแบบไหนมี product อะไรเป็นคู่แข่งเราบ้างในตลาดแล้วปัจจุบันเขาขายกันเท่าไหร่ที่สำคัญคือราคาที่ซื้อขายได้จริงในช่วงนั้นๆเท่าไหร่เอา fact มาคุยกัน ว่าใครก็พูดได้แบบสมมติพี่ไปแถวบ้านโตนเลยพี่ไม่เคยไปแถวบ้านโตนสมมตินะพี่ไปแถวบ้านโตนอุ้ยพี่โตนราคานี้ถูกไปแพงกว่านี้ผมก็ขายให้ได้
อืม
ใครก็พูดได้ปะวะแต่ประเด็น
ใช่ใช่
fact อยู่ไหนอะ สำคัญคือเวลาเราพูดให้ความหวังคนอะพี่รู้สึกว่า นายหน้าเนี่ยพอพูดให้ความหวังคนไปแล้วเหมือนเราทำให้คนประทับใจอะทำให้คนตื่นเต้นมาแล้วอะ
อืม
แล้วผลลัพธ์หลังจากนั้นเรารับผิดชอบเขาได้ไหมอะ
อืม
จากที่เขาอยู่ใน process ที่เรา consult ให้คำปรึกษาเขามาแล้วให้เขาขายได้เร็วๆเราเริ่มพาลูกค้ามาได้มาได้มาได้แล้วพอราคา over ตลาดอสังหาปกติราคา over ตลาดขายได้ปะ
ไม่ได้
คือยกเว้นว่าอันนี้ถ้ามันจะ over แล้วขายได้มันก็ต้องมี value ของมันถูกไหม
ใช่
อะถ้าบ้านคุณแบบมาสวยครบ fully furnished สวยกว่าคนอื่นเป็นไปได้แต่อันนี้มันไม่ใช่ไง
อ่าใช่ ใช่ ใช่เหมือนซื้อ iPhone ในราคาแพงกว่าเพื่อนอ่ะ
เออ
ใครจะซื้อ
มันก็ซื้อไม่ได้ถูกปะ
ใช่
ราคาตลาด iPhone เดี๋ยวนี้เครื่องอะไรวะไม่รู้5-6 หมื่น
50,000 50,000
เออหรือสมมติว่ารุ่นเดียวกันเลย80,000กูซื้อทำไม
ใช่และสมมติเอาจริงๆนะว่าถ้าสมมติ agent เขาขายได้ในราคา80,000สมมติยกตัวอย่าง iPhone เนอะ ในทางใดทางหนึ่งเขาก็หลอกลูกค้าเหมือนกัน
ถูกไหมคือถูกว่า
<laughs> เออ
คือก็หลอกลูกค้า
เออ
คือมันต้องจริงใจอ่ะ
เออเออ
ซึ่งในมุมลูกค้าลูกค้าก็ไม่อยากซื้อของที่ over ราคาตลาดจนเกินไปเพราะซื้อเสร็จลูกค้ามารู้ทีหลัง
อืม
fail
อืม
เขากลายเป็นว่าเขาติดหนี้ over เกินจำเป็น
อืม
ถูกป่ะซึ่งเอาจริงยุคนี้จะบอกว่าลูกค้าที่ไม่รู้เรื่องแล้วซื้อราคานั้นจริงๆอ่ะ มีน้อยมากนะ
ยากยาก
คือยุคอินเทอร์เน็ตอ่ะ
ใช่
ต่อให้ทุกวันนี้อ่ะบางทีเราจะเข้าใจว่ามีเป็นแบบคนต่างชาติมาซื้ออะไรเนี่ย
อืม
ยุคนี้เขายังเช็คแล้วเลยเพราะฉะนั้นอยากจะเป็นช่องทางที่แบบสื่อสารเลยว่าแบบ
ใช่
คือถ้าวันนี้เราเป็นนายหน้าเราเป็นที่ปรึกษาอสังหาริมทรัพย์อ่ะเราต้องรับผิดชอบกับคำพูดที่เราพูดด้วยอ่ะการที่คนเขามีปัญหาแล้วเขาอยากจะขายบ้านเพื่อเอาเงินไปเคลียร์อะไรหรือปลดภาระอะไรในชีวิตเขาอ่ะเรื่องมันใหญ่กว่าค่าคอมแค่ไม่กี่แสนเยอะ
เออจริง
เรื่องมันใหญ่กว่าค่าคอมแค่ไม่กี่แสนเยอะเราขายได้เราได้ค่าคอมไม่กี่แสนเนี่ยโอเคชีวิตเราดีเราหาเลี้ยงตัวเองได้เนาะแต่ว่า หนี้หลัก10 ล้านอะ ภาระหลัก10 ล้านอะ มันคนละเรื่อง
เออใช่
พอมันคนละเรื่องอะเราต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเองที่พูดอะไรออกไปให้ความหวังอะไรใครไปแล้วทำตามนั้นได้ไหม
อืม
ถูกไหม
ถูกถูกพี่จริงๆอยากฝากเรื่องนี้นะรู้สึกว่า สัญญาเปิดกับสัญญาปิดอะมันชัดอยู่แล้วว่ามันต่างกัน
เออ เออ
อย่าทำให้สัญญาปิด
เออ
มันเป็น feeling สัญญาเปิดในมุมมองของ owner
เออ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 
เพราะก็คือ ที่เจ้าของเขายอมเซ็นอ่ะมันหลายเคสมากคือเกิดขึ้นกับตัวญาติของพนักงานเราเองด้วยนะ
เออ
แบบ สัญญามันปิดเห็นเห็นเลยแต่ว่าสิ่งที่เราพูดออกไปอ่ะด้วยปากเราอะมันคือสัญญาเปิดในมุมมองของเจ้าของ
อืม
มันกลายเป็นว่าเขาก็เข้าใจว่าเป็นสัญญาเปิด ต้องบอกว่าคนไทยเราเอาจริงนะเวลาเจอผู้สูงอายุอะไรเงี้ยเขาไม่ได้มานั่งอ่านกันขนาดนั้น เห็นใจเขาบ้างพอเขาไม่อ่านปุ๊บเรารู้สึกว่าตรงนี้เป็นช่องโหว่มันก็ไม่ดีผมว่ามันก็ไม่ดีจริง
เออคือ คือใช่คือถ้าจะมาบอกว่าก็อยู่ไม่อ่านเองอ่ะ
ๆใช่
มันก็ใช่มันก็ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราเป็นคนทำงานเราก็ควรจะ
เออ
ถ้าเอางี้ถ้าลูกค้าไม่อ่านเราควรจะเฮ้ยพี่ recheck สัญญาก่อนไหมครับ
ใช่
ถ้าเป็น professional มันก็ควรจะทำอย่างนี้ป่ะเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องทีหลังแล้วเอาจริงๆอ่ะถ้ามองระยะยาวนะสมมุติว่าวันนี้คุณเซ็นสัญญาไปแล้วเกิดอย่างเงี้ยแล้ว owner เขาแบบสมมติก็ขายไม่ได้ก็แค่นั้นอ่ะ คิดว่าชื่อเสียงของคุณจะเป็นยังไง
อืม
อสังหาริมทรัพย์วันนี้เราไม่ได้วัดกันที่ขายบ้าน5หลัง10หลังอะ
อืม
เราวัดกันที่เกมแบบคนอยู่ในอาชีพที่ขายบ้าน lifetime นี่เป็นร้อยเป็นพันหลังอะ
อืม
ทีมคุณมีอีกกี่คนน่ะเพราะฉะนั้นการมีชื่อเสียงแบบเนี้ยมันทำร้ายภาพลักษณ์และ
ใช่
branding ในระยะยาว
ใช่
พี่ว่าอันนี้ effective และส่งผลมากกว่าในมุมสัญญาปิดพี่ก็ว่าประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นอยากให้เป็นใช้คำว่ารณรงค์นะอยากให้รณรงค์เหมือนกันว่าถ้าคนที่อยู่ในวงการอสังหาที่เป็นนายหน้าอสังหาเนี่ยอยากให้ใช้สัญญาปิดแบบถูกวิธีหน่อย
เปิดก็คือเปิดสำหรับผมนะปิดก็คือปิดแล้วเวลาเราอธิบายให้เจ้าของตรงๆเลยว่ามีเปิดกับปิดนะเปิดคือยังไงปิดทำงานยังไงบ้าง
เออ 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 เออ
ให้เขาเลือกเลย
เออ
แฟร์อันนี้คือแฟร์กับทางเจ้าของด้วยแล้วเวลาเขาอยากที่จะทำสัญญาปิดกับเราอะเราจะรู้สึกว่า
แฟร์
มันทำงานได้เต็มที่100%ไม่มีใครมาด่าเราลับหลังเอาจริง
ถูก แล้วเอาจริงๆอ่ะ ถ้าเขาเห็น potential ในตัวเรามากพอเขาอยากเซ็นเอง
ๆใช่
ถ้าเขาเห็น potential จริงๆเขาอยากเซ็นเองเพราะว่าเจ้าของบ้านไม่มีใครอยากคุยกับคนหลายคนเลยวันนี้เราขายบ้านเราอยากคุยเหรอเดี๋ยว
ใช่ อืม
agent 1 agent 2 agent 3 agent 4 agent 5 agent 6ปวดหัว
ใช่
งานก็มีต้องทำอยู่แล้วครอบครัวก็มีต้องดูแลอยู่แล้วถูกป่ะ
อืม
วันนี้เขาหาแค่ใครสักคน ที่เข้ามาแล้วทำให้เขาบรรลุเป้าหมายได้จริงๆซึ่ง
อืม
มันต้องเป็นคำนี้นะพาเขาบรรลุเป้าหมายได้จริงๆสำหรับพี่รู้สึกว่า ถ้าไม่มั่นใจในศักยภาพการขายตัวเองถ้าไม่ได้มั่นใจว่าเซ็นสัญญาปิดแล้วดีกว่า เราขายปกติยังไงหรือถ้าเรายังไม่ชัวร์อย่าทำพี่รู้สึกว่าสุดท้ายมันจะเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง
อืม
ใช้คำนี้เลยสุดท้ายมันจะเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำร้ายแล้วสุดท้าย ภาพลักษณ์ของนายหน้าอสังหาก็จะดูไม่ดี owner เสียผลประโยชน์ ลูกค้าก็เสียผลประโยชน์
อืม
ตัว agent เองก็เสียผลประโยชน์ มันไม่มีใครได้จากสิ่งนี้เลยอะ
จริงๆถ้าสมมติว่าเราเลือกได้แล้วกันถ้าเราเป็น homeowner ถ้าเราจะต้องเจอทำยังไงดีให้เราป้องกันที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเรา
อืม ถ้าป้องกันสำหรับพี่นะพี่ว่า มันก็ต้องอาจจะต้องเช็คเช็คในที่นี้คือ พี่ว่าเราต้องสกรีนนายหน้า จริง ๆ เนี่ย owner screen นายหน้าได้ สกรีนต้องใช้คำนี้เลย
ดีครับจริงๆดี
สกรีนนายหน้าได้ แล้วก็recheck ข้อสัญญาครับ ผมเข้าใจว่าคนไทยไม่ชอบอ่านหนังสือเยอะแต่ว่าอะไรอะไรพวกนี้ก็ต้องอ่าน
อืม อืมจำเป็น
เนาะแล้วก็การสกรีนนายหน้าสำคัญสกรีนนายหน้าคือยังไง เอาง่ายๆ วันเนี้ยเขาจะมาช่วยเราขายบ้านอะคำแนะนำที่เขาให้อะเขาให้คำแนะนำได้ครบถ้วนหรือเปล่า
อืม
นายหน้าที่เป็นมืออาชีพเอาผมกล้าการันตีอย่างนี้เลยนะ ถ้าเราเซ็นสัญญาปิดกับคนที่ใช่ กับนายหน้าที่เป็นมืออาชีพจริง กับบริษัทที่มี potential การขายจริง มันค่อนข้าง effective
ใช่
เพราะเขาก็จะทุ่มทรัพยากรที่เขามีมาโฟกัสกับเราให้ เมืองนอกเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น
อืม
แต่นั่นคือ professional จริงๆ เพราะฉะนั้น professional ดูอะไรหนึ่งเขาจะต้องแนะนำราคาแบบตรงไปตรงมา
อืม
มืออาชีพเนี่ยจะต้องคุยถึง point การขายก่อนเลยแน่ๆว่าขายทำไม ทำไมถึงอยากขาย และพี่มีไทม์ไลน์ยังไงในการขาย
อืม
นี่คือจุดเริ่มต้นในการขาย สมมติวันนี้
ใช่ใช่มันมีผล
ต้น สมมติวันนี้ต้นจะขายบ้านอะแล้วต้นบอกว่า พี่ก็ต้องคุยก่อนว่าอ่ะต้นอยากขายบ้านเป้าหมายการขายคืออะไรอยากขายได้ระยะเวลาเท่าไหร่ถ้าต้นบอกว่าผมไม่รีบเลยพี่ขายมายังไม่รู้ว่าเงินไปทำอะไรเลยเนี่ย ผมว่าอีก5 ปียังได้เลยพี่
อืม
อย่างเงี้ยโอเค ราคามันเราก็ตั้งแบบ ได้นึกออกปะ
ใช่ใช่หรือปล่อยเช่าอะเออ
เออหรือแนะนำเฮ้ยปล่อยเช่าก่อนเถอะอย่าเพิ่งมารีบขายตอนนี้เลย
ใช่ เออ
อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมแต่ในทางกลับกันสมมติต้นบอกพี่ผมรีบมาก
อืมอืมอืม
สิ้นปีนี้ขายไม่ได้ ผมเดือดร้อน
อืม
อ่ะแผนการขายอีกเรื่องแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นมืออาชีพจะต้องคุยเรื่องพวกนี้ก่อน
ใช่
แผนการขายต้องชัดก่อน นะครับแผนการขายต้องชัดเสร็จปั๊บเวลาเขาแนะนำว่าขายราคาเท่าไหร่ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะ เขาจะต้องบอกได้ว่าคู่แข่งเรามีอะไร ราคาตลาดเป็นยังไง ราคาซื้อขายจริงเป็นเท่าไหร่
อืม
และเขาก็จะค่อยมาแนะนำว่าโอเค งั้นด้วยระยะเวลาของเรา เราต้องตั้งราคายังไงเพื่อให้ขายได้
อืม
เวลาแนะนำราคามันไม่ใช่นั่งเทียนมา มันไม่ใช่มาลอยๆไม่ใช่มันต้องมี
เออ5 ล้านไม่ได้ ไม่ได้
fact จริง ๆ ซึ่ง fact ที่สำคัญจริงๆ คือ fact ในมุมลูกค้าด้วยว่าลูกค้ามีตัวเลือก choice อะไรให้เลือกบ้าง และลูกค้าจะต้องแบบเปรียบเทียบอะไรบ้าง และลูกค้ามีอะไรให้เขาตัดสินใจได้บ้าง อะไรแบบเนี้ยที่นายหน้าที่เป็นมืออาชีพอ่ะเขาก็จะต้องบอกเรา
ใช่
ซึ่ง ถ้าเขาไม่ได้บอกเรา เขาไม่ได้วิเคราะห์ลูกค้าให้เราได้ เขาไม่ได้แนะนำเราได้ถูก อันนี้ต้องอยู่ที่เราตัดสินใจแล้วครับว่ายังไง เพราะว่าถ้ามันใช่แล้วถ้ามันได้เนี่ย เออ แล้วถ้าเรามั่นใจกับคนคนนี้จริงๆสัญญาปิดสำหรับพี่ก็ มันก็มีสิทธิ์ที่จะ potential ในการขายสูงขึ้น
ใช่ จริงๆมีเจ้าของบ้านหลายคนทำแบบนี้นะคือจะทำสัญญาเปิดก่อน เพราะการทำสัญญาเปิดอะเราจะวัดได้เลยว่าเอเจนต์แต่ละคนเป็นยังไง
ดู potential อ่ะเออจริงจริงจริง
ต้องบอกว่าจริงๆทำอย่างนี้ได้นะเพราะว่าเจ้าของบ้านหลายคนนะครับแนะนำได้เลยนะถ้ากำลังฟังอยู่ก็คือจะแนะนำว่าถ้าไม่มั่นใจว่าสมมติมีเอเจนต์มา5คนพร้อมกันถ้าไม่มั่นใจว่า
จริงๆเวนี้ได้
ใครคือคนที่ใช่ที่สุด ลองทำสัญญาเปิดดู
เฮ้ยจริงลองสัก3 เดือนไม่อ่ะสมมติมีเวลาขายปีหนึ่งอ่ะลอง3 เดือนผมว่าไม่เสียหาย
ใช่เดี๋ยวจะรู้ว่าใคร
ลอง
follow up เราบ้างใคร consult เราบ้างแนะนำอะไรบ้าง
อ่า อ่า อ่า
ใครที่รู้จริงว่าลูกค้าหน้าตาประมาณไหนเจอนี่ลูกค้าเดินทางไปที่ไหนบ้าง
อ่า อ่า
เดี๋ยวจะรู้ว่าโอเคเราควรตัดสินใจกับใครแบบนี้ดีกว่าผมว่าก็ช่วยได้นะ
อ่าอ่าเออเออเออก็ช่วยได้อันนี้ก็ช่วยได้ลองดูเลย
ใช่ใช่ใช่อืม
สมมติเนี่ยดูเดือนจริงๆเดือน2 เดือนก็รู้เรื่องแล้วว่า
รู้เรื่องละใช่
เพราะสมมติบางคนเนี่ยโอ้โห2 เดือน follow เราตลอดคอยส่งข้อมูลให้ตลอดว่าเป็นยังไงกับบางคนหนึ่งหายไปเลย
อืม ใช่
ก็มีถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าโอเคดีครับดีครับอยากรณรงค์แล้วกันครับว่า เราอยากใช้ความไม่รู้ของคนน่ะเอากลับมาทำร้ายคน
อืม
เอากลับมาทำให้คนเสียผลประโยชน์แล้วสุดท้ายถ้าเรารับผิดชอบเขาไม่ได้
อืม
อันเนี้ยผลเสียมันจะย้อนกลับมาที่ตัวเราเอง
เออใช่
นะครับก็ประมาณนี้ครับวันนี้สำหรับเรื่องดราม่าอสังหานะครับสำหรับเรื่องหน้าจะมีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องดราม่ามาคุยกันอีกเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับ